เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Huawei Nova 5T กันนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาทำการปลดนะครับ ตัวนี้อาการสั่งคืนค่าโรงงานแล้วติด Gmail ติดรหัสเดิม มือถือทุกเครื่องนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราคืนค่าโรงงานเราต้องมีการยืนยันตัวตนนะ ถ้ายืนยันตัวตนไม่ได้ก็จำเป็นต้องได้ปลดนะครับ ตัวนี้มือถือ Huawei Nova 5T นะครับ การปลดเนี่ยต้องได้แกะเครื่องจิ้มแผงวงจรนะครับ เพราะว่าต้องได้เข้าโหมด Huawei ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ ขั้นแรกก็ทำการแกะฝาหลังนะนะครับ เจ้าของเครื่องแกะมาแล้ว อ่า มีการสักยันต์ไว้ด้วยนะครับตัวนี้ โอเค หลังจากเราเอาฝาชั้นนอกออกเสร็จนะครับ ก็ทำการคลายน็อตตัวฝาครอบกลางนะ โอเค เดี๋ยวเรามาคลายน็อตทีนี้ ก็ต้องเอาออกทุกตัวนะครับ ถึงจะสามารถยกตัวครอบตัวนี้ออกได้ ถ้าเป็นบางรุ่นก็จะเป็นตัวครอบเฉพาะแผงแผงบนนะ แต่ตัวนี้นะครับ Huawei Nova ห้า ที เนี่ย เป็นแผ่นครอบใหญ่นะครับ ต้องได้คลายน็อตทุกตัวเลยถึงจะยกตัวนี้ออกได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ท่านนี้มาเยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ โอเค ตัดมานะครับ หลังจากเราคลายน็อตเสร็จก็ทำการยกตัวครอบขึ้นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหม อ่ะ รู้สึกว่าจะมีน็อตตัวหนึ่งแน่นอยู่นะครับ สักครู่นะ นะครับ ค่อยๆไล่ยกขึ้น โอเค ออกมาแล้วนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะจิ้มแผงวงจรนะครับ เพื่อทำการเข้า test point นะ นะครับ จะเห็นว่าตัวกระดิ่งก็ติดออกมากับตัวครอบกลางด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูการจิ้มแผงวงจรครับ จุดที่เราจะจิ้มอยู่ตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ ในการจิ้มเราจะต้องเอาแหนบนะครับ หรืออุปกรณ์ที่เป็นเหล็กนะ ก็คือทำให้จุดมันชนกันพูดง่ายๆนะครับ ขั้นแรกก็ตัดกระแสไฟก่อนโดยการถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็ใส่คืนนะครับ โอเค เรามาดูจุดจิ้มครับทีนี้ ในการจิ้ม test point นั้นให้เราใช้ปลายแหนบนะครับ หรือไอ้พวกสายไฟก็ได้นะ นะครับ จิ้มจุดให้ชนกับกาว ส่วนตัวนี้เป็นสาย test point นะครับ มือถือหัวเว่ยบางรุ่นจะต้องมีสาย test point แบบนี้นะครับ ไม่งั้นจะเข้าโหมดไม่ได้ ถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นอาจจะเข้าด้วยสายธรรมดาได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องได้ใช้สาย อี ดี แอล แบบนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าสาย อี ดี แอล หรือสาย test point หัวเว่ยนะครับ ราคาเส้นหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการจิ้มเลยครับ อุปกรณ์แบบนี้จิ้มก็ได้นะ สายไฟนะครับ เสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราจิ้มเสร็จปุ๊บนะ แล้วก็ทำการเสียบสาย อ่า เสียบสายนะครับ เข้าไป หลังจากที่เราจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เสียบสายเข้าไปนะครับ เนี่ย ตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเจอพอร์ตครับ เป็น Huawei ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ โอเค หลังจากเราเข้า test point ได้เรียบร้อย ทีนี้เราก็เข้าโปรแกรมแล้วครับทีนี้ ตอนนี้จะใช้โปรแกรม Unlock Tool เป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมขึ้นมา โอเค ขึ้นมาเรียบร้อย ทีนี้ในการปลด Gmail ของ Huawei เนี่ย ที่เป็น ซี พี ยู Kirin เราจะต้องดูรุ่นนะ เช่นตัวเนี้ยเห็นไหม Kirin เก้าแปดศูนย์ นะครับ ดังนั้นในการปลด Huawei Nova 5T เนี่ย เราจะต้องทำการเลือกไปที่โหมดของ Huawei นะ เนี่ยตัวนี้นะครับ อ่า โอเค จากนั้นเราก็ทำการพิมพ์ค้นหาเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบช้าๆนะ เผื่อท่านไหนที่มาดูจะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ พิมพ์ เก้าแปดศูนย์ ลงไปนะครับ โอเค หลังจากเราเจอแล้วเราก็ทำการคลิกเลือกครับทีนี้ Erase frp HiSilicon Kirin เก้าแปดศูนย์ ตัวนี้ อ่า จากนั้นก็ทำการสั่ง Erase frp ครับ Erase ก็คือล้างนะ ล้างออกเลยนะครับ ถ้าหลังจากทำเสร็จแล้วมันจะไม่ติดอีกนะครับ จนกว่าเราจะใส่เมลใหม่เข้าไปนะ เพราะว่าหลังจากปลดเสร็จปุ๊บนะครับ โปรแกรมจะทำการลบลบเมลเก่ากับรหัสเก่าทิ้งไปเลย อ่า แต่ว่าเครื่องจะจำตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอโปรแกรมทำงานจนเสร็จ ก็ใช้เวลาสักครู่นะครับ อ่า เราก็รอเนี่ย ตอนนี้ขึ้น Erase frp ละ เดี๋ยวรอโปรแกรมวิ่งจนเสร็จครับทีนี้ เสร็จเรียบร้อยมือถือก็จะบูตขึ้นมา เดี๋ยวเรามาทำการเซตค่าเครื่องใหม่กัน อ่า รอสักครู่ครับตอนนี้ ท่านที่เยี่ยมชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆในช่องสอนonline เยอะมากนะ ตอนนี้เกือบ สี่พัน นะมั้งนะครับ อาจจะ สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน นะตอนนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้ Erase frp โอเค ขึ้นเสร็จเรียบร้อย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่มือถือครับ มือถือจะยังไม่เปิดขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าเราใช้สาย test point มือถือจะค้างอยู่ในโหมด Huawei ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ อยู่พอร์ตค้างอยู่ ดังนั้นวิธีการแก้ทำไงให้เราทำการถอดสายแพรแบตหนึ่งครั้งนะครับ นะแล้วก็ทำการใส่คืนเพื่อตัดกระแสไฟ มันจะได้ออกจากโหมด แล้วก็กดเปิดเลยครับทีนี้ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นให้เอามือดันแผงวงจรไว้ด้วยนะครับ แบบนี้นะ เพราะว่าตอนที่เราแกะฝาลังเนี่ย แผงวงจรมันลอยนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวรอมือถือขึ้นมาครับ มือถือเราจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ในการบูตเข้า บางทีอาจจะบูตนานนะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยบางทีมันเคลียร์ข้อมูลเก่านะครับ ก็ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็รอมือถือบูตขึ้นมา ถ้าท่านไหนที่เป็นช่างดูแล้วติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมวางเฟซไว้ใต้คลิป หรือท่านไหนที่ดูคลิปแล้วอยากส่งเครื่องมาทำก็คิดให้ราคาช่างครับ ก็ส่งมา หรือจะทำonline ได้นะ ถ้าเรามีสายเหมือนกับที่ผมทำอะนะครับ เป็นสาย test point แล้วก็มีคอม โอเค ขึ้นมาเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะตั้งค่าเครื่องครับเนี่ยก็กดถัดไปเรื่อยๆ อ่า ตัวนี้ก็ตั้งค่าเครื่องใหม่เลยนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นตั้งค่าเครื่องใหม่ โอเค ตรง Wi-Fi ที่จริงเราข้ามได้เลยนะ นะครับ กดถัดไปหรือข้ามเลยก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ ปิด Wi-Fi ก่อน มันไม่งั้นมันจะเช็คนานเนาะ อ่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ไปต่อเลยนะครับ ปิดการส่งข้อมูลวินิจฉัยด้วยนะครับ ถัดไป ตัวไหนข้ามได้ข้ามนะครับ ถ้าตัวไหนมีคำว่าภายหลังก็กดภายหลังนะ นะครับ เห็นไหม อ่า ไปเรื่อยๆเลย Huawei ไอ ดี เห็นไหมครับ ข้ามได้เรียบร้อยละ อ่า โอเค แต่ถ้าติด Huawei ไอ ดี เนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่ามือถือคิรินเนี่ยนะครับ ซี พี ยู คิรินจะปลด Huawei ยากครับ ปลดได้แค่เมลนะ ถ้าเป็น Huawei ไอ ดี ต้องดูตามแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่าต้องปลดผ่าน ต้องได้มีการแฟลชไฟล์แก้นะครับ ต้องเช็คก่อนว่าโปรแกรมรองรับไหม นะ โอเค ตัวนี้เราก็ข้ามไปเรื่อยๆ เสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้เข้าใช้งาน ถัดไป โอเค เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มือถือเราก็พร้อมสำหรับการใช้งาน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปเช็คในเครื่อง ตัวนี้เป็น Huawei Nova ห้า ที นะครับ วิธีเช็คก็ไปที่ตั้งค่านะ เลื่อนลงมาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ นะครับ เราก็สามารถดูรายละเอียดเครื่องได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบเครื่องครับ ทีนี้ก็ทำการปิดเครื่องแล้วก็ ทำการประกอบตัวเครื่องได้เลย โอเคครับ ก็มาฝากกัน ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ นะครับ ตัวนี้ขึ้นเห็นไหม Huawei Nova ห้า ที อ่ะ พอดีแสงน้อยไปหน่อย เดี๋ยวปรับแสงแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันยังไม่ได้ใส่ฝาหลังนะครับ เซ็นเซอร์มันก็เลยมีทำงานผิดพลาด เพราะว่าแสงมันมันสะท้อนด้านหลัง โอเคครับ มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ